กว่าจะมาเป็น Cleanline อี วี Smart Charger มีที่มาที่ไปแบบนี้ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อสนธยาพิมพิทักษ์นะครับ เป็น Director แผนก Energy ของบริษัท Powermatic นะครับ บริษัท Powermatic เนี่ยเปิดมาแล้ว ยี่สิบหก ปี ธุรกิจเกี่ยวกับ Power Electronics นะครับผม Core Business ของบริษัทนะครับ คือเครื่องสำรองไฟ ภายในเครื่องสำรองไฟนะครับผมจะทราบว่ามันจะมีภาคไฟฟ้าอยู่ภาคหนึ่ง ซึ่งไปเกี่ยวข้องกับตัว อี วี Charger ในระบบของ อี วี Charger นะครับต้องการจ่ายไฟที่จะมีความสม่ำเสมอ ให้เข้าไปในระบบของตัวรถไฟฟ้า ระบบ on board ของตัวแบตเตอรี่ของรถยนต์ Cleanline อี วี Smart Charger นะครับเรามีตัวคุณสมบัติอย่างหนึ่งนะครับก็คือ Nine Protection คือเรามีระบบป้องกันไฟอยู่ เก้า อย่าง ไม่ว่าจะเรื่องเกี่ยวกับคุณภาพของไฟ คุณภาพของการป้องกันเป็น Nine Protection ด้วยความที่เราทำธุรกิจมาแล้ว ยี่สิบหก ปี เรามีความชำนาญค่อนข้างมาก เรื่องเกี่ยวกับ อี วี Charger ถือว่าเรามีประสบการณ์มากพอสมควรในการทำธุรกิจเกี่ยวกับ อี วี ครับ เครื่องชาร์จเนี่ยทุก ๆ เครื่องจะลักษณะคล้ายๆกัน แต่สิ่งหนึ่งที่แตกต่างนะครับก็คือตัวความแข็งแรงธุรกิจของเรานะครับที่เราทำ Power Electronics มานาน ยี่สิบหก ปีเนี่ยมันทำภายใต้แบรนด์ Cleanline เราก็เลยเอาตัวเรื่อง อี วี Charger ตัวนี้นะครับเข้ามาทำตลาด คือกว่าจะเป็น Cleanline อี วี Charger นี้นะครับผมเราต้องค้นหาผลิตภัณฑ์ที่เราเชื่อมั่นว่าเราเอาสามารถนำมาทำธุรกิจได้ แล้วเราสามารถ service ได้จริง มีคุณภาพในของตัวสินค้ามากพอครับ